สวัสดีค่ะ
ส วัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยกับพ่อใหญ่คำผาน
ครับผม
มีข่าวสารอีหยังในวงการหมอร้องหมอลำสินำมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังพ่อใหญ่คำผานมื้อนี้
ครับก็ถือว่ามีข่าวดีมาฝากมาแจ้งให้กับ FC แฟนคลับได้รับทราบกันเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศหนึ่งคำพูดหนึ่งประโยคหนึ่งช็อตที่ประทับใจ
ค่ะ
สำหรับ FC แฟนคลับหลายต่อหลายคนพี่น้องเรียกได้ว่าเนาะหลายๆคนในเมืองไทยเฮาได้เบิ่งได้ฟังจนชินแล้วละ
ค่ะ
เกี่ยวกับนี่ละบางคนบ่เคยเบิ่งหมอลำจักเทื่อ
อืม
แต่ว่าพ่อได้มาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งแล้วกะ
ค่ะ
ติดตามกลับมาเบิ่งหมอลองหมอลำ
อืม
ตลอดมาเท่าเดียวนี้
ค่ะ
บางคนว่ากันว่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นป่วยย่างบ่ได้ติดตรงติดเตียง
อืม
อยากมาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งจนให้ลูกให้เต้าพามาเบิ่งหรือว่าบางคนได้กำลังใจตรงจุดนี้
ค่ะ
มีแห้งมีกำลังใจฮึดสู้อีกกลับมาเดินได้กะหลากหลายคนพี่น้องแต่ว่าเมื่อคืนนี้
อืม เป็นแนวใด
บัดที่นี่น้องอุ๋งอิ๋งไปทำการแสดงอยู่ทางโตเกียวที่ร้านมุมปากบาร์
ค่ะ
ก่อนที่สิขึ้นเวทีอยู่ห้องพักนั่นล่ะพี่น้องห้องพักผ่อนก็มี FC พ่อ FC แม่เดินทางมาหาลูกสาวลาเอาติป
อืม
มาให้มาขอถ่ายรูป
ค่ะ
มาขอลายเส้นกันนี่ก็หลากหลายคนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบัดที่นี้เฮาไปสะดุดตากับคุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นเดินทางมากับสามีของเพิ่น
ค่ะ
มากับคุณพ่อซะไป
เป็นคนไทยว่าซั่นเถาะ
เป็นคนไทยในต่างแดนพี่น้องเดินทางมาหาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าจังไดจังว่าพิเศษเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางคุณพ่อเพิ่นได้เปิดเผยว่าสำหรับคุณแม่นี่ก็คือบ่ออกจากบ้านไปไสมาไส
ค่ะ อืม
อยู่แต่กับบ้านเป็นระยะเวลานี่เกือบ40ปีแล้ว
ค่ะ
คือเพิ่นก็เป็นห่วงอยู่เด้แต่ว่าพ่อตั้งแต่เว้าไปจังซี่แม่เพิ่นก็ว่าโอ้จักสิไปหยังเบื่อ
อืม อืม
แดดร้อนอันนั้นอันนี้จังซี่นะแต่ว่าพอน้องอุ๋งอิ๋งไปที่ญี่ปุ่นแล้วคุณแม่เพิ่นได้ยินข่าวเพิ่นเป็น
อ๋อ ค่ะ อืม
FC แฟนคลับอยู่แล้วเบิ่งโทรศัพท์อยู่บ้านอยู่เฮียน
ค่ะ ค่ะ
ให้คุณพ่อพามา
โอ้ คือว่ายอมออกจากบ้านเลย
ออกจากบ้าน40ปีบ่ออกจากบ้าน
40 ปีบ่ไปไสมาไสเลยว่าซั่นเถาะ
เดินทางมาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งมาให้กำลังใจอีหล่า
ป๊าดถึงโธ่เป็นจั่งใด
แล้วเชื่อบ่บ่แม่นว่าเพิ่นสิอยู่ญี่ปุ่นแล้วเพิ่นสิว่าจังไดล่ะบ่ได้ไปเบิ่งอีหล่าแต่ว่ามีการบังคับเด้
อืม
บังคับให้น้องสาวที่อยู่เมืองไทย
อืม
คอนเสิร์ตอยู่ใกล้บ้านไปเจ้าต้องไป
อืม อืม
ถ่ายรูปมาถ่ายวิดีโอมาให้ข่อยเบิ่ง
โอ
ส่งมาให้ข่อยเบิ่งแห้น่ข่อยคิดฮอด
ค่ะ
ลูกสาวเมื่อคืนนี้คุณแม่ก็มาบ่ได้มามือเปล่าเอาเงินมาให้บ่ว่าสิเป็นน้องอุ๋งอิ๋งบอสโจ
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้พ่อแหลมให้พระเอกเข็มให้นางเอกออมแอมแม้กระทั่งแอดมิน
อืม
นี่ถือว่าสุดยอดอีหลียังบ่พอเด้
แนวใดอีกล่ะ
มีการร่วมทำบุญกับทางพ่อเอก
บุญกฐินนั่นบ่
บุญกฐิน
บุญกฐินบ่ทันได้ใกล้ฮอดอยู่แต่ว่ามีการร่วมทำบุญแล้ว
แม่นเพราะว่าคุณแม่เพิ่นสิบ่ได้มาเพิ่นสิอยู่ทางญี่ปุ่นเพิ่นบ่ได้มาแต่ก็เลยถือโอกาสนี้ล่ะมอบให้กับทางพ่อเอกเลย
ป๊าดถึงโถ อืม อืม
เพราะว่าพ่อเอกนี่เพิ่นเป็นอาสิว่าจังไดล่ะเป็น ประธานเป็นหัวหอกซะไปเป็นเจ้าภาพหลัก
เป็นเจ้าภาพหลักว่าซั่นเถาะเป็นตั้งต้นเป็นเจ้าภาพตั้งต้นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับบุญกฐิน
อืม อืม
เดือนอิหยังก็พญาผานวันที่1พฤศจิกายน
อืม
แม่นบ่ล่ะก็อีกบ่ไกลบ่ไกลดอกพญาคำผาน
ครับ
นี่ล่ะเพิ่นว่าเป็นจั่งใดอานุภาพของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบางคน เป็นโรคซึมเศร้าบ่ออกจากบ้านจากซองจั่งซี้ก็มีคือกันแต่ว่าเบิ่งคลิปของลูกเต้าแล้วจั่งซี้แหมเฮ็ดให้มีพลังงานจั่งซี้แหม
อืม อืม อืม
มีกำลังมีพลังมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆก็มีคือกันแม่นบ่เห็นหลายคนแล้วเด้พญาคำผาน
อืม อืม
คือจั่งว่าเป็นโรคซึมเศร้าจั่งซี้บ่อยากเว้าบ่อยากจาบ่อยากอิหยังกับผู้ใดตั้งแต่ว่าพอตั้งแต่เบิ่งคลิปของน้องจั่งซี้แหม
อืม
บ่ได้เห็นตัวจริงดอกเบิ่งคลิปแล้วจั่งซี้เบิ่งมื้อนั้นมื้อนี้มื้อนั้นมื้อนี้อาการซึมเศร้าดีขึ้นก็มีคือกันแต่ว่าสำหรับคุณแม่ท่านนี้เพิ่นบ่ได้เป็นอิหยังแค่เพิ่นบ่ได้ออกจากบ้านบ่อยากออกจากบ้านซื่อๆแม่นบ่
อืม อืม อืม
อ๋อ
เพิ่นว่า คนหลายแออัดอันนั้นอันนี้เพิ่นคร้านนั่งรถนั่งลา
อืม อืม
แต่ว่าพอได้ยินลูกสาวมาเลยหายังว่า
มาเลย
เออ
เป็นจั่งใด
โอ้สุดยอดอีหลีแล้วแค่นั้นยังบ่พอ
แนวใด
FC แฟนคลับ
ค่ะ
หลายๆคนมื้อวานนี่รอเบิ่งลูกสาวเพราะว่าเวลาทางญี่ปุ่นกับเวลาทางไทยก็บ่ตรงกันเนาะ
ค่ะ
บางคนก็ว่าเดึกแล้ว
อืม
เดึกแล้วจังซี่ถ้าเบิ่งลูกสาวจนสิว่าจังใดล่ะ จนนอนหลับไปแล้วตื่นขึ้นมา
จนหลับ อืม
บางคนว่าบ่ได้เบิ่งลูกสาวมื้อใดนั่นคือ
อืม
กะวนกะวาย เป็นคือจังสิลงแดงอีหลีพะนะ
อ้าวบางคนก็เผลอหลับกลับมาตื่นอีกครั้งหนึ่งเป็นจั่งใดหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาทำการแสดงเมื่อคืนนี้พ่อใหญ่ผาน
อ้อ อืม
เรียกว่าบรรยากาศอบอุ่นอีหลีเนาะพี่น้องเนาะที่มุมปากบาร์ประเทศญี่ปุ่นแล้วเป็นจั่งใดทำการแสดงจบแทบออกจากร้านไม่ได้พ่อใหญ่คำผาน
คึกคัก อืม อ้าวเกิดอิหยังขึ้นน้อย
เอา FC แฟนคลับไปรอนี่ล่ะบ่ว่าสิเป็นการรอถ่ายรูปรอเซลฟี่จั่งซี้แหมมีการไปขอจับมือน้องไปกอดน้องจั่งซี้แหมด้วยความคิดฮอดคิดถึงโดนๆอีหลีเดะพ่อใหญ่ผาน
อืม เออๆ อืม จั่งได้พ้อ
จั่งได้พ้อกันแม่นบ่
อืมบางคนหาโอกาสแทบบ่มี
แม่นค่ะ
บางคนไปเฮ็ดงานสัญญา3ปี4ปี
อืม
หอมสิกลับบ้านก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เออก็เลยอ่ะอดสาเบินเอาสู่เอา
อืม
เนาะพี่น้องเนาะถ้ากลับเทื่อเดียวเลยสัญญาเบิดก็จังกลับมา
ค่ะ
แล้วจังสิเฮ็ดสัญญาใหม่จังไปใหม่จังได้มาพักผ่อนอยู่บ้าน
อืม
ก็มีโอกาสได้พ้อกับทางน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นโปรเจกต์ถือว่าเป็น
ค่ะ
กิจกรรมดีๆที่ทางบอสโจล่ะก็ต้องขอบคุณร้าน ต่างๆพี่น้องบ่ว่าสิเป็นนี่ละนิวบัวนิวสยาม ล่ะก็ร่วมไปถึงมุมปากบาร์แล้วมื้อแลงนี่ยิ่งรักชุนจุกุ
อืม
ตลาดนัดไทยญี่ปุ่นจังซี่พี่น้องขอบคุณถือว่าเป็นสปอนเซอร์หลักซะไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะ
อา
แล้วว่ากันว่าหลายๆคนกะ ได้มาไล่เป็นกอบเป็นกำเมื่อคืนนี้
แต่ว่าสำหรับผู้ใดสิไปให้กำลังใจเนาะพ่อใหญ่คำผานเนาะตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเตรียมพร้อมแล้วพ่อใหญ่คำผานเตรียมพร้อมแล้วสำหรับงานแรกคืนนี้
ฮะ ตื่นแล้ว
พ่อเอกออกมาเคลื่อนไหวแล้ว
อุ้ยนี่บ่ชุดนี่บ่
แม่นค่ะอุ๋งอิ๋งพร้อมแล้วตลาดไทยญี่ปุ่นนาริตะเพิ่นว่ามาในชุดสีชมพูเลยพ่อใหญ่คำผาน
อืม ปากเหลื่อมสีชมพูขาวว่ามาบอืม
ถือว่าเป็นงานแรกแล้วน้องก็ไม่มีอาการแสดงความเหน็ดเหนื่อยออกมาเลยมีแต่ความร่าเริงเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ความร่าเริงมีแต่ความสดใสอีหลีสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม อืม
FC แฟนคลับเตรียมตัวไปรอพบน้องได้เลย
อืม
เป็นจังใดพ่อใหญ่คำผาน
เชื่อว่าอยากเห็นภาพ อยากเห็นภาพ ที่ว่ากันว่าตลาดนัดไทยญี่ปุ่นเพราะว่าถือว่าเป็นสถานที่เปิดแล้วก็ตอนกลางวันครั้งแรกของน้อง
ตอนกลางวัน
ตอนกลางวันครั้งแรกของน้อง
ตอนกลางวัน ค่ะ
FC แฟนคลับ ของคนไทยผมเชื่อว่า ก็คือ ไปขอถ่ายรูปไปอย่างธรรมดา
ค่ะ
แต่ปฏิกิริยาของชาวญี่ปุ่น
อืม
เพิ่นสิมองน้องเป็นจังไดเพิ่นสิหูจักน้องบ่
ค่ะ อืม
ต้องมารอลุ้นเนาะพี่น้องเนาะเอ้า
ค่ะ
จังซั่นแล้ว หลายๆคนบอกว่ารอรอรอมื้อนี้ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตงานสุดท้าย
อ้าว วันนี้มาในลุคสีชมพูพี่น้องหวานแหววมาเลยสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาเข้าไปเบิ่งเข้าไปให้กำลังใจกันหลายๆพ่อใหญ่ผาน
หลายๆคนบอกว่าโอ้น้องอุ๋งอิ๋งเสียงเต็มเสียงสาดเสียงพุ่งเสียงสดเป็นจังไดเสียงอัดแผ่นเป็นจังไดคือกันเป๊ะๆนี่ล่ะแล้วช่วงนี้สิเห็นได้ว่านางกินอิ่มนอนหลับดีดีมีแต่แนวแซ่บๆเบิ่งนางกินหอยมันน่ะน้ำลายข่อยย่อยเลยยังว่า
ค่ะ ค่ะ อืม เอาแนวใด มีแต่แนวแซ่บๆ โอ้ <laughs> ข้อยต้องไปหาหอยมากินแล้ว
แม่น
พ่อใหญ่ผานเป็นตาแซ่บ
ฮะ บั
บ่อีหลีข้อยอยากอีหลี <laughs> ซอยจุญี่ปุ่น
ดนี้ซอยจุญี่ปุ่นแหม ตีได้เดียวอะ
แนวใด
ตอนน้อยโพด
ตอนน้อยโพด
แม่น
ต้องเอาคำใหญ่กว่านี้ว่าซั่น
แม่นกับบ่ใส่ตะเกียบน่ะดีกว่าข่อยว่า
แม่นบ่
จุ่มต้วยแก้วเพียบ่ดอ
อ้าวจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็น
อืม
เรื่องราว น่ารักๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงระหว่าง FC แฟนคลับกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าซั่นเถาะบ่ออกจากบ้าน40ปีติพ่อใหญ่ผาน
ครับผม แม่น
พอแต่ลูกสาวหลาไปฮอดไปถึงแล้วจั่งซี้ออกจากบ้านเลยบัดนี้อ้าวเป็นจั่งใด
อ้าวก็ขอบคุณแทน ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงขอบคุณแทนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทางญี่ปุ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีโอกาสกลับมาไทยกะโอ้ยจักสิว่าจังไดดีใจเนาะพี่น้องเนาะมาพบปะมาเบิ่งหมอลงหมอลำนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นั่นล่ะเอ้าจังซั่นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอให้ FC แฟนคลับทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังใจหวังแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ